ทั้ง3ท่านนะครับคือท่านกจิตชัยนิคมถือว่าเป็นแม่งานคนสำคัญนะฮะเป็นพื้นที่ของท่านแล้วก็ท่านเป็นผู้ริเริ่มสนับสนุนถือว่าเป็นกระเป๋าสตางค์นะ <laughs> ก็คือท่านนายกองค์การบริหารจังหวัดนะครับท่านวิเชียรขาวขำนะครับท่านนายอำเภอบ้านดุงท่านผู้ถูกเปล่านะ สำนักงานอุดรธานีฮะตัดคำว่าเขตไปแล้วใช่ไหมไม่มีคำว่าเขตนะครับท่านสื่อมวลชนท่านผู้มีเกียรติที่พุทธศาสนาและถือว่าปีนี้เป็นปีสำคัญหลายประการนะครับ เป็นปีที่ทางพุทธศาสนาที่เรียกว่าพุทธ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับสถานที่ก็เป็นสถานที่ที่เป็นมงคลเป็นตำนานของคน ซึ่งเป็นหลักสำคัญนะครับร่วมกับผู้มีเกียรติแล้วก็หน่วยงานต่างๆทางองค์การงานใหญ่งานสำคัญของจังหวัดอุดรธานีที่เราจะได้มีการทำบุญใหญ่ตักบาตรพระสงฆ์ถึง 2555
เคารพทุกท่านนะ ก่อนอื่นอยากจะกล่าวถึงความเป็นมา คำชะโนดเนี่ยเป็น
อยากจะทราบรายละเอียดว่าแล้วปีนี้เนี่ยกิจกรรมการละแวกที่อยู่ใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นจังหวัดที่อยู่ติดกับจังหวัดอุดรธานีทำอย่างไรจะกรุณากล่าวถึงรายละเอียดการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับขอบคุณครับ